หลายคนบอกว่าดีมาก
ก็ feedback ดีมากนะคะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าคนก็ชอบการแสดงของโอย่า แล้วก็ออกแบบอย่างเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้จะมีตัวละครอื่นๆเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะ
เห็นว่าเปิดมาก็ดุเดือดเหมือนกัน love ทรง love scene ต่าง
ใช่ใช่เพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องอะค่ะที่จะทำให้เกิดความรักของทั้งคู่
ๆค่ะ เห็นว่ายอดวิวในช่องสามสักอย่างเป็นทะลุแสนอะไรสักอย่าง
ค่ะ ใช่ก็ดีใจที่ว่าเริ่มเขาก็คึกคักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนเห็นผลงานออกมาแล้วภูมิใจกับชิ้นนี้ยังไงบ้าง
คือตอนทำเราก็สนุกแล้วก็ภูมิใจกับเขาอะนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนจะชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่พอระหว่างเราออกอากาศไป ถ่ายทวิตเตอร์ดูนู่นดูนี่ไปเนี่ย ก็จะรู้สึกได้ว่าfeedback มันแบบเขาชอบกันนะติดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยจะค่อยๆชื่นใจค่อยๆรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
หลัง
จนจบ
จากนี้ดราม่าเข้มข้นหรือว่าจะไปในโรแมนติกยังไงครับ
หลังจากเนี้ยโอ้เขาตะโกนแล้วค่ะ
ปกติแล้วครับพี่แอน
จะบอกว่าปกติแล้วเนาะจะบอกว่า หลังจากเนี้ยมันจะมีก้อนที่ต้องแบบตึ๊บตับตึ๊บตับกันนิดนึงเพราะว่าพ่อรู้แล้วใช่ไหมคะแล้วพอเสร็จแล้วทีเนี้ยมันมีจังหวะที่เขาสองคนอ่ะแก้ปัญหากันแบบเด็กๆถูกไหมคะแล้วเขาก็ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่ เรื่องใหญ่มาก แล้วเขาก็ไปจัดการชีวิตเขาเองกัน โดยมีออกแบบเป็นตัวคอย support ช่วยเหลือ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะก็จะไป peak ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แสดงว่าความแซ่บไม่ลดทุก EP ต้องเพิ่มขึ้น
มันจะมีความหวานมากขึ้นอะไรเมื่อถึงจังหวะที่คนสองคนต้องทำความรู้จักกัน
ภาพคนชมว่าภาพสวย
ขอบคุณมากค่ะแอนเสียดายถ้าไม่ติดเรื่องโควิด แล้วเราจะไปเชียงใหม่ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนี้เพิ่มเติมอีก เราก็จะได้เห็นความสวยงามของประเทศไทยอีกเยอะ
อ่ะละครที่
แต่อย่าง โอ้กับย่าก็บอกว่าซีนกลางทุ่งนามันร้อนมากถ้ากลางวัน
ใช่ใช่
กลางคืนก็หนาวมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็ข้างบนดอยคือหนาวมาก เราอยู่ในไร่กะหล่ำปีกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
เออมาสนใจอยากพี่แอนมาพี่แอนบอกว่าเป็นละครเรื่องแรกถ้าทำละครอยากทำเรื่องนี้แล้ววันนี้มันได้ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ก็ คือจริงๆมันเพิ่งออกตอนหนึ่งเองอะแอนอยากให้คนดูอะดูจนจบ แล้วก็ให้คะแนนแอน อะไรแอนจะมาตอบได้ว่ามันสมใจเราแล้วหรือยัง เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะไม่ชอบตอนหนึ่งเลย หรือบางคนอาจจะชอบตอนหนึ่งมากๆไม่ชอบตอนต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วแต่จริตของคนดูอะไรเงี้ยก็อยากรอลุ้นเหมือนกัน
หลายคนก็เลยมองว่าทำไม โอ้เล่นกับพี่แอนทำไมโอ้ไม่เคยไปวิ่งกับพี่แอนเลย เออ
ก็อย่างที่บอกว่าโอ้เขาเป็นแนวแบบมนุษย์ล้อมนุษย์ล้อเขาจะต้องเล่นแบบอะไรนะเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นสาย
มีหมี มารู้ล้อ
manual ไงวิ่งแล้วพี่ไม่ชอบอยู่บนล้อ
มีบิวไหมก่อนหน้านั้น
มันไม่ได้
มีบิวไหมก่อนหน้านั้นว่า
บิวค่ะเขาก็บอกว่าถ้างั้นเขาไปเล่นสเก็ตข้างๆแอนได้ไหมอะไรเงี้ยบอกเออไม่เป็นไรดูลำบากไปอะไรเงี้ยแต่จริงก็อยากชวน
เจม เจมจีบอกว่าเหมือนว่าเจมจี
ใช่ค่ะ
เจมจีบอกว่าแอบโดนเหมือนเกียร์บังคับอะไรอย่างนี้
ถ้าเจมพูดอะไรให้หารครึ่งนะ
เพราะว่าเจมส์เขาฝากมาถามว่าเขาเป็นลูกรักพี่แอนจริงไหม
เขาเป็นลูกรักลูกชังค่ะ คือจะว่ารักก็รักจะว่าเกลียดก็เกลียด
ทำไมอ่ะ
แล้วแต่วัน อะไรนะคะ อะไรนะคะ
อะไรมากกว่ากันคะเกลียดหรือรัก
ครึ่งครึ่งเลยค่ะแล้วแต่ว่าจังหวะอะไรอะไร
อ่ะทำไมถึงรักก่อน
รักเพราะว่าน่ารักนิสัยดีแล้วก็เชื่อฟังให้ทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราช่างอะค่ะช่าง
ทางก็จะนางก็จะมีความดื้อมีความบูลลี่เรามีความไม่กลัวมีความแบบชอบบูลลี่ไม่กลัวแบบกล้า พูดกล้าพูดให้เราแบบเจ็บปวด
แล้วเราเอาคืนไหมพี่แอนเอาคืนไหม
แอนก็โอเคนะแอนก็จัดการนางได้ค่ะ เราก็พอได้กันอยู่
แต่เขาแซวว่าพี่แอนเป็น
พอได้
morning call ของเขา
เป็น
ใช
ตื่น
นาฬิกาปลุก
่
เช้าแล้วโทรปลุกไปวิ่งอย่างเงี้ย
คือก็แค่นัดกันว่าแบบโอเควิ่งไหมวันนี้ถ้าจะเบี้ยวให้ไลน์ทิ้งไว้
เออ
ไม่การเบี้ยวไม่ใช่ปัญหาเบี้ยวได้ถ้าไม่พร้อมแต่ว่าให้ไลน์ทิ้งไว้แต่ถ้าเช้ามาก็ใครถึงก่อนก็ให้ส่งสติกเกอร์มาทักส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยเบี้ยวนะคะน้อยมาก
แต่เขาไม่กล้าพี่เขาบอกว่ากลัวพี่แอนกลัวพี่แอนมากกว่ากลัวไม่ตื่นด้วย
ใช่ใช่ นางก็ดูแบบดูลนลานนิดนึงแต่จริงๆไม่ได้บังคับนะก็อยากมาก็มาไม่อยากมาก็ไม่ต้องมาอะไรอย่างเงี้ย
ณเดชน์เป็นไงบ้างคะ
ณเดชน์น่ารักณเดชน์เขาก็จะเชื่อฟังเขาจะไม่ต่อล้อต่อเถียงเหมือน
เสียงไม่พี่แอนดูเสียงเปลี่ยนจากตอนที่คุณเจมส์เลย
เจ
คนละแนวเลยใช่ไหม
สองพระเอกมาวิ่งด้วยนี่คือแบบว่าจะสนุกขึ้นในแบบว่าการวิ่งหรืออะไรยังไงบ้างคะ
หมายถึงว่าถ้าเขามาด้วยกันเหรออ๋อถ้ามาด้วยกันมันสนุกอยู่แล้วคือถ้าเพื่อนยิ่งเยอะมันยิ่งแบบท้าทายกันอะไรอย่างเงี้ยอย่างสมมติแอนวิ่งถ้าวันนี้แอนแบบแบร์ก็อาจจะวิ่งเป็นเพื่อนแอนแล้วเจมส์ก็จะวิ่งหนีไปเลยเพราะว่าเขาต้องการจะเขาต้องการวิ่งเร็วอยู่แล้วบางทีเขาก็จะรู้สึกเบื่อที่ต้องมาอยู่กับผู้หญิงที่วิ่งแบบช้ากว่าอะไรเงี้ยทุกคนอยากไปก็ไปไม่ต้องรอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครอยากทำอะไรทำมันก็สนุกดี
เจมส์เขาบอกเขาเป็นสายอุปกรณ์ด้วยชอบเอา
accessory เยอะๆ
accessory มาอวด
เอามาขิงเรา
เน้นโอ้อวดมากกว่าเน้นว่าวันนี้ตัวเองมีรองเท้าใหม่มีนาฬิกาใหม่ มีเพลงใหม่ๆมาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ขี้คุยนิดนึงอะขี้โม้นิดนึง อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องจิตแข็งฟังเขาพูดไปอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาเขาออกกำลังกายกับพี่แอนเขาจะกลายเป็นแบบว่าสายแบบออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดเล็กแทนไปเล่นโยคะด้วยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นแบบหนัก
นางก็จะเป็นเหมือนตุ๊ดนะเหมือนลูกสาวคนหนึ่งที่แบบ ในคลาสก็มีแต่ผู้หญิงหมดเลยเนี่ยก็เป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆบิดไปบิดมาแต่น่ารักดีนะแอนว่าคือแบบเขาดูเขาไม่รังเกียจความเป็นวิถีผู้หญิงอ่ะคือเขาอยู่ได้อ่ะ
เขากลมกลืน
เขากลมกลืนแล้วเขาก็จริงๆณเดชน์ก็เป็นอย่างนั้นณเดชน์ก่อนหน้านี้ก็ไปโยคะกันสองคนกับแอนนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงหลังน้องอาจจะแบบบ้านอยู่ไกลอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้จอยกันถี่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าผู้ชายสองคนเนี้ยมีความเป็นไม่อายอ่ะอย่างดีเจพุฒเคยชวนมาก็มาเข้าคลาสด้วยกันอายอะไรเงี้ยดีเจพุฒก็จะรู้สึกว่าโยคะไม่ใช่จริตอะไรเงี้ยเราก็จะสูญเสียเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆพี่แอนต้องให้เจมหุ่นเท่าไหนเพื่อละครเรื่องใหม่ที่เล่นคู่กับโบ
เพราะในเรื่องอ่ะแอนต้องการให้เจมาโชว์หุ่นด้วย
ใช่เพราะเจมบอกว่าโดนไปฉากแรกก็ถอดเลยก็งงว่าทำไมต้องถอด
ใช่ค่ะคือแอนชอบผู้ชายหุ่นดีค่ะ
เออ
ส่วนตัว
อันนี้จริงๆมันเป็นลายเซ็นของเราเลยไหมพี่แอนเพราะว่าทุกเรื่องของเราผู้ชายจะต้อง
แอนว่าผู้หญิงทุกคนก็ชอบผู้ชายหุ่นดีป่ะอันนี้จริงๆนะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะในละครเราก็อยากให้แบบเขาดูสวยงามอะไรเงี้ยคนดูดูก็จะเพลินๆมันเป็นยาชูใจให้ผู้หญิงอย่างเราอะไรเงี้ยก็เลยจะบอกเขาว่าเจมแบบถ้าช่วยได้เนี่ยเจมช่วยไปบิ้วหุ่นนิดนึงเพราะตอนเล่นกันหลัดรักนางแซ่บมาก
เออเออ
นางแบบทำงานสองเรื่องนางไม่มีเวลาไปปั้น
ขออะไรบ้างคะขอซิกแพคขอหน้าอก
ขอซิกแพคขอนม ขอไหล่
เออ
ขอน่องล่างและน่องบนครบทุกอย่าง
อันนี้ต้องใส่เสื้อผ้าแค่ไหนคะ
ถึงจะเห็น
ต้องร้อยชิ้นต้องร้อยชิ้นหรือเปล่า
อ๋อไม่อ๋อน้อยไม่ใส่น้อยชิ้น ใส่น้อยชิ้น
เขาบอกว่าละครเรื่องนี้โดนพี่แอนหลอกมาเล่น
ใช่
เขาบอกว่าพออ่านหมดแล้วเอ้าทำไมไม่เหมือนคุยกันวันแรกแต่รับปากแล้วเรื่องต้องเล่น
คือแอนไม่เล่าอะไรเขาฟังเลยอะ
เพราะพี่แอนบอกพี่แอนไม่ได้พัฒนาบท
ใช่แอนก็บอกแอนไม่รู้แอนไม่รู้จริงแต่เจมจะเล่นไหมล่ะอะไรเงี้ย
แต่ เออ
แค่นี้เลย
และจริงๆมันจะได้เห็นภาพอีกเจมหนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ถ้าเขาเล่นถึงอะนะ ถ้าเขาเล่นถึงอะก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง
เออ
อันนี้เราต้องขิงนิดนึงเขาจะเป็นคนให้ ชอบให้ท้าทาย แล้วเขาก็จะตั้งใจอะไรเงี้ยถ้าชมบ่อยๆเขาจะแบบเหมือนแมวที่จะแบบเลื้อยๆไหลๆอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าเชื่อฟังง่ายสำหรับเรา
เขาก็มีสอง part ไงมี part เชื่อฟังแล้วมี part แบบเกเรอะไรเงี้ย แต่ว่า part เชื่อฟังมีมากกว่า
โอเคครับพี่แอนขอบคุณ
จะได้ดูเมื่อไหร่พี่แอน
อ๋อ น่าจะปีหน้าเลยค่ะตอนนี้ก็ฝากคือเธอก่อนละกันค่ะก็อยากให้ดูการแสดงของพี่โอพี่ย่า
ส่วนพี่แอนก็เตรียมถ่ายละครเหมือนกัน
ใช่อันก็มีเกมรักทรยศกับแพทริเซียค่ะซุปตาปิดแล้ว
วันนี้เจอกันเราเป็นยังไงบ้างคะเคมีนางเอกนางร้าย
จริงๆเราดูเชิงกันตั้งแต่ในจิมแล้วนะเพราะว่า อยู่จิมเดียวกันเช้ามาก็เขาก็เข้ามุมหนึ่งแอนก็มุมหนึ่ง ก็เล่นแข่งกัน
อันนี้มันได้
มันจะมีความเป็นเมียหลวงเมียน้อยแบบมองๆกันนิดนึง
ก่อนหน้านี้มีการเวิร์กช็อปไปแล้ว
อ๋อเวิร์กช็อปยังค่ะเราเจอกันเองตามจิมมากกว่าก็จะมีการแบบเตรียมตัวทั้งคู่อะไรเพราะรู้ว่าบทมันยากอะไรอย่างเงี้ย
บอกน้องไหมคะว่าพี่แรงนะพี่ถึงพี่มือปรับว่ามือถึงนะ
แต่ตัวใหญ่ไว้ แอนไม่ควรไปท้าทายเขานะดูทรงแล้วไม่น่าสู้แรงเด็กไหวอะไร
และอนันดามีส่วนช่วยให้เราไหม
อะไรนะ
อนันดามีส่วนช่วยให้เราแบบว่าไม่ต้องเหนื่อยไหม
ในเรื่องนางจะเป็นตัวที่เขาเรียกกระทืบซ้ำแมนอีกทีนึงคือหมายความว่าในเรื่องนางกับผู้หญิงคนนี้ทำร้ายเราไงเราเหมือนตัวคนเดียวในเรื่องที่ต้องต่อสู้ แล้วนะเขาเหมือนทีมเดียวกันอะเราก็จะแบบมีความเป็นศัตรูกับอนันดามากกว่าคู่รัก ในพลังงานที่รู้สึกนะเรารู้สึกจะเป็นศัตรูกับเขาอยู่ตลอดเวลาเพราะเราระแวงเขาตั้งแต่ EP แรกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็อยู่กันด้วยความระแวงแล้วเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดี
แต่กับแพทที่ได้เข้าฉากกับ
ยังค่ะยังก็มีแต่อยู่ในฟิตเนสแล้วฮึบๆใส่กันแค่นั้น คือแบบยังไม่ได้แบบชกกันเต็มๆสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่แอน insert